มีคลิปเสียงหลุดออกมา ครับ นะฮะเป็นคลิปเสียงของรองปลัดคนนี้เนี่ยบอกว่ามาทวงถามเรื่องการเลื่อนขั้นเงินเดือนหลายปีที่ผ่านมา ย้อนหลังนะ ย้อนหลัง ถ้าไม่จัดการให้เขาเดี๋ยวหลังเดี๋ยวปีใหม่นี้จะจัดการให้หมดทุกคน
ไว้บนน้ำหนุ่มน้ำลายกลางค่ำกลางคืน
เหมือนที่หนองบัวลำพูใช่โอ้โห หลายคนตกใจฮะ วันนี้ไม่มีใครกล้ามาทำงานแล้วนะ ครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องดำเนินการนะ เพราะว่าอย่างนี้มันขู่หรือเปล่านะฮะจะจัดการให้เหมือนหนองบัวลำพูเนี่ยหลายคนแบบ
เขียนชื่อด้วยอันนี้ใครอ่ะ
แม่เดือน
จะอยู่ไม่ได้แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าสระแอสระแอสองตัวอ่ะเขียนสระแอสองตัว
ความคืบหน้ากรณีตั้งกรรมการ
ขีดลงมาแล้วก็วงกลมข้างล่างอ่ะ
อันเนี้ย
สอบ หลังปรากฏคลิปเสียง
อันนี้เด็กชาย ค่อย
จะเอา
รองปลัด
เขียน
เด็กช
องค์การบริหาร
อ่ะเดี๋ยว
าย
ส่วนตำบลคอกสี
เขียนแม่ก่อน อ่ะแม่เดือนก่อนอ่ะสระแอสองตัวเขียนสระแอสอง
ที่บอกว่าถ้าหากสิ้นปียังไม่ได้นะเลื่อนเลื่อนขั้นเงิน
ตะเล
ขีด
แม่
เดือนเนี่ยจะ
ลงมา
จะแล้วจะเอาตะแอสามตัวเลยไหม
จัดการทุกคนเลย จนหลายคนหวาดกลัวมาก
ตัวสองตัวพอสระแออะแม่
ล่าสุดเราได้ไปคุยกับเจ้าตัวแล้วนะฮะ
ทำไมอ่ะ
อะมา
ครับไปถามเจ้าตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปพูดแบบนี้
อืม ขีดลงมา
ซึ่งรองปลัดอบตคอกสีก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
แม่โต๊ะนี้เจ๋งมาก
ใช่ใช่
มูลเหตุที่เกิดคลิป
เจ๋ง
ใช่ใช่
นี่อะไรอ่ะ
เสียงออกมาเนี่ย
ลูกคิดลูกคิด
คืออันดับแรกเลยนี่ฮะคนนี้ฮะคนที่เสื้อขาว
ลูกคิดอะไรอ่ะ
เอาไว้ดีด
เนี่ยที่
เอาไว้ดีด
เป็นคนพูดเนี่ยนะฮะ
ตีทำไมอ่ะ
ดีดอย่างนั้นไงนับหนึ่งอะ
เขาบอกว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นคนทำงานจริงจังทำงานเพื่อประชาชน
อันเนี้ยนาฬิกาปลุกเหรอ
แล้วก็อาจจะไปขัดผลประโยชน์
ใช่นาฬิกา
ปลุกไงอ่ะ
โอเ
หรือ
เวลาปลุกอ่ะ
ค
ไป
ฮะ
กระปุกอะ
มีการทุจริตของผู้บริหารในอบตต่างๆทำให้เขาเนี่ย
อ่ะเขียนเร็วเขียนชื่อเร็ว อ่ะเร็วสระแอสระแอสองตัวเร็วๆค่ะ
ถูกกลั่นแกล้งฮะ
ลูกหลานเร็วๆ
เขาไม่รับความเป็นธรรม
สระแอ
ครับอ่ะ
จากนายกอบ
เอ๊ะ
เขียนค่ะ
ตและปลัดอบต
เดี๋ยว เอาไหม
เขา
ขีดลงมา
คุณ
มีรับกดดันแล้วก็มีความเครียดมาก
ทำไมคุณครูไม่ให้เขียนอันนี้อ่ะ
และนี่จังหวะนี้เขาโชว์